ในปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ เอ่อ ก็จะเห็นได้ว่าตลาดรถยนต์ BEV ของไทยเนี่ยมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเหตุผลหลักที่สำคัญเลยเนี่ยก็มาจาก อ่า มาตรการการกระตุ้นการซื้อรถยนต์ BEV นะคะของภาครัฐเป็นหลักเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการให้ส่วนลด อ่า ราคารถยนต์ BEV อะนะคะลงมากว่าแสนบาท ซึ่งทิศทางนี้ก็ทำให้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่ายอดขายรถ BEV ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ น่าจะเพิ่มขึ้นไปสู่ระดับที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คัน หรือบางทีก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คันเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าหาก เอ่อ พูดถึงตลาดโดยภาพรวมจากการทำการสำรวจของศูนย์วิจัยกสิกรไทย เอ่อ เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็จะพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยก็ เอ่อ ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ยังไม่นิ่งอยู่นะคะ รวมถึงกังวลเกี่ยวกับการชาร์จไฟอยู่มาก ซึ่งหากการแก้โจทย์เหล่านี้ในไทยเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการชาร์จไฟเนี่ยไม่สามารถทำให้ดีขึ้นได้ เอ่อ ในช่วงก่อนปี สองห้าหกแปด นะคะ ก็อาจจะมีผลต่อการเติบโตที่ช้าลงได้ตั้งแต่ปี สองห้าหกเก้า เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีที่ เอ่อ ผู้ซื้อรถ BEV เนี่ยเขาจะไม่ได้รับส่วนลดราคาแล้วนะคะ ทั้งที่ปัจจัยเรื่องราคาที่ลดลงเนี่ยเป็นแรงส่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ทำให้ยอดขายรถยนต์ BEV ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมาก ดังนั้นน่ะนะคะ สิ่งที่อาจจะทำได้ในช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ย เอ่อ นอกจากการมามุ่งเน้นในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของการทำราคาขายรถ BEV เนี่ยให้สามารถแข่งขันได้กับรถประเภทอื่นหลังจากจบมาตรการแล้วเนี่ย การพัฒนา เอ่อ สร้าง Ecosystem เนี่ยที่จะช่วยให้ผู้ใช้รถอยู่กับรถ BEV ที่ยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ในตลาดเนี่ยได้อย่างมั่นใจแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นเนี่ยยังเป็นสิ่งที่สำคัญอะนะคะ ค่ะ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ก็มองว่า เอ่อ มีแนวทางหลักสองทางเนี่ยที่ควรจะทำก็คือ หนึ่ง การเร่งขยายจุดชาร์จไฟในที่สาธารณะให้มีอย่างทั่วถึงในประเทศให้เร็วที่สุดอะนะคะ แล้วก็สองคือการเร่งสร้างบรรยากาศแล้วก็ เอ่อ แรงจูงใจให้ค่ายรถต่างๆที่มีการขายรถ BEV ในไทยในปัจจุบันเนี่ยให้เขาเลือกขึ้นรายการผลิตรถ BEV ในไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งถ้าหากทำได้เนี่ยก็จะช่วยผลักดันให้ เอ่อ BEV เนี่ยไปต่อได้อย่างสวยงามในประเทศต่อจากนี้ไปค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ